ดอกบัว สัญลักษณ์ของความงดงามและพลังใจ ดอกบัวนั้นแม้จะกำเนิดจากโคลนตม แต่ว่ายังสามารถผลิบานได้อย่างบริสุทธิ์และสูงส่ง ก็เปรียบเสมือนกับจิตใจของคนเรา ที่แม้ต้องเผชิญอุปสรรคและความยากลำบาก แต่หากมีความมุ่งมั่น และจิตใจที่ดีงาม เราก็สามารถเติบโตขึ้นได้อย่างสง่างาม ฉะนั้น อย่ากลัวโคลนตม เพราะมันคือสิ่งที่ช่วยให้เราแกร่งขึ้น เติบโตท่ามกลางอุปสรรค งดงามจากภายใน ยืนหยัดอย่างสง่างาม ดอกบัวไม่เคยดูถูกโคลนตมที่เกิด แต่ใช้เป็นรากฐานของความงาม เช่นเดียวกับชีวิตของคนเรา อย่ากลัวความลำบาก เพราะเป็นพื้นฐานของความสำเร็จ บัวสี่เหล่าเติบโตต่างกันฉันใด มนุษย์ก็มีเส้นทางแห่งปัญญาแตกต่างกันฉันนั้น